โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจูเนียร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Let's Build a Zoo โดยที่ตัวเกมจะให้เราเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์นะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าเลือกตัวละครกัน ผมดันลืมอ่านไป มันเลยทำให้เกิดความผิดพลาดใหญ่หลวงขึ้น มันเลยทำให้สวนสัตว์แห่งนี้ชื่อว่าจูเนียร์แทนที่จะเป็นชื่ออื่นๆที่เท่ๆหรือว่าน่ารักกว่านี้นะครับ ขอโทษด้วยละกัน ตอนนี้มันก็จะไม่มีเสียงเลยครับ แต่ตอนหลังๆก็จะเป็นปกติแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขายตั๋วเดี๋ยวนี้ โอ้ยหยุดเวลา โอเคที่เหลือก็รอใช่ไหม อีกไม่กี่คนเร็ว ขอนิดเดียว จะ25แล้ว โอ้ stop time โอ้มันไม่มี อ่า คงจะเลือกโบนัสอะไรไม่ได้แล้วนะ น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ อันนี้เป็นเพศผู้เหรอ ความกว้างขวาง การคุกคาม อันนี้คือเผ่าพันธุ์กระต่ายที่เราสามารถทำได้ละ <laughs> นี่ก็ กระต่ายเราจะกินแต่หญ้านะครับทุกคน เราสามารถบริจาคหรือการุณยฆาตได้ ตรวจสอบยาให้มันได้ โอเค โอเคก่อนอื่นรับตังค์ก่อน thank you อู้ 1,500 รวยละ อะไรอ่ะ จ้างภารโรง ยังไม่มีใครมาสมัครงานเลยเหรอ มีคนเดียวเองเหรอ ขอสัก 3-4 คนได้ไหม ผมว่าเราควรไปลงทุนกับ ตู้ขายขนม ถ้าตรงนี้จะเป็นนี้เราก็วาง ตู้ขายขนม ตู้ขายขนม แล้วก็ตู้หยอดเหรียญน้ำไว้ตรงกลาง สวยงาม มันมีแสงสว่างด้วยนี่ เอ้ย เดี๋ยวน้ำพุขาดไปได้เยี่ยงไร เอามาวางบัดเดี๋ยวนี้ เกมนี้น่าจะมีค่าการตกแต่งละมั้ง ไม่รู้ แต่รู้ว่าถ้ามันมีเราน่าจะได้เยอะอยู่พอควร มืด นักลงทุนเงินตั้งต้น เย้ย ลูกสุนัขหาย เขาได้ทำเพื่อที่สุดหายไป หวัดดีเจ้าครับตัวนี้ เหมือนมันจะหลงทางอยู่นะ มันเหมือนโกลเด้นรีทรีเวอร์ที่สวยงามมาก คุณอยากทำอะไรกับมันเลยล่ะ จับมันแต่งเป็นสิงโตและแสดงโชว์ จ่าย 50 เหรียญเพื่อโฆษณาตามหาเจ้าของ มันจะเกี่ยวกับตัวเลือกคุณธรรม <laughs> เลือกอันไหนดีล่ะ แน่นอนครับ เนื่องจากผมเป็นคนดีอะนะ เลือกอันซ้ายครับ ล้อเล่น แพ็กศาลา แพ็กกังหันลม โอเค เท่ากับตอนนี้เราก็มีลูกบอลสีใหม่ๆมาละ เรามีกรงทะเลทรายและร้านขายขนมทรายไหม VIP เข้ามาสวนสัตว์ปลาคาร์ฟไม่มีไม่ยอมสัตว์คุณสามารถสัมพันธ์เขาในการหาจุดพูดคุยได้ โอเค ไหนว่า VIP Time Stop ซื้อสัตว์ เสือชีตา 5,100 โอ้โหเจ๋ง เราสามารถขายสัตว์ได้ด้วยเหรอ แต่ค่าชื่อเสียงจะโดนลบลง โจเซฟ ตัวแทนจำหน่าย ตลาดมืด คุณต้องการจะครอบครองสัตว์หายากบางชนิดไหม ฉันสามารถหาสัตว์ให้คุณทุกแบบได้ละ ไม่ต้องถามว่าเอามาจากไหน ใครสนใจเรื่องศีลธรรมกัน ขอแค่มีเงินเข้ามาเกี่ยว เราสามารถมีความสัมพันธ์กับพ่อค้าคนนี้ได้ด้วย มีการบอกว่าขายให้ซื้อให้ เวลาที่ใช้ในคุกหมายความว่าไง เราสามารถซื้อสัตว์จากเขาได้ แต่เราไม่มีตังค์สามารถขายได้ แต่เราเก็บไว้ก่อน เพราะเราเพิ่งเริ่มเกมนะ ฮัลโหล รายงานไปเลยครับ โอเค เราได้แจ้งจับพ่อค้าสัตว์ป่า จำคุกอาชญากรรม เย้ คุณธรรมเราขึ้นมา1แล้ว เมื่อไหร่เราจะได้ผู้ชมถึง100วะเนี่ย โอ้ หมู ไอ้มีหมูเดียวเหรอ หมูตัวเดียวเหรอ คุ้มเหรอ จะเอาเงินไปลงทุนกับหมูตัวเดียว เราควรจะวางอะไรต่อดีล่ะ อุ้ย นี่ไง ของใหม่เรามาแล้ว ขอบคุณ โอ้ ประกาศขายดิน เราสามารถซื้อดินได้แล้วเหรอ อ๋อ ได้เงินมา200บาท เดี๋ยวดูนะ มันจะหายไปในพริบตาเอง นักธุรกิจตรงสนามบินรถบัสเป็นสวนสัตว์ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ กดผิดตรงนี้ ดูที่ ทางเข้าทางออก เอ๊ะ มันเดินเข้าได้เหรอ โอเค เข้าได้ เข้าได้ เดี๋ยว quest เสร็จ ยังได้กำไรอยู่เหรอ บริจาคให้มูลนิธิ500เรามีเงินเท่าไหร่ 2,000 บริจาคไปก่อนแล้วกัน เจฟเฟอร์กับสัตว์ได้เป็นตัวแทนเหมือนได้การขนส่งฉันมีความสุขมากฉันไปสัตว์เท่านั้น โอเค เสร็จสิ้นภารกิจ รับเงิน 1,500 thank you ภารกิจซื้อที่ดิน ทางขวาแล้วกัน โอ้ 300 ถูกอย่าง <laughs> ถ้างั้นเราก็จะมีพื้นที่มากขึ้นแล้วสินะ อยากทำกรงหมูไหม ผมอยากทำนะ ห่านกับหมูอยู่กันได้หรือเปล่า รู้สึกว่าต้องปรับเปลี่ยนกรง แค่นี้เราก็จะได้ช่องว่างเพิ่มแล้ว โคตรไม่ make sense แค่นี้เองเหรอ <laughs> แค่นี้ก็ได้ ง่ายดีนี่ วางนี่ไว้เพื่อความหล่อ สวยงาม มันจะมีมานั่งใช่ไหม ผมอยากวางมานั่งไว้ตรงเนี้ย โอเค สร้างกรงให้คาปิบาร่ามาไว้แถวนี้ เราจะได้จัดโซนได้ง่ายขึ้น ไม่พอแน่แค่นี้ <laughs> ไม่ไหว โอเค รู้สึกว่าผมต้องลดรายจ่ายตัวเองหน่อยละ รู้สึกว่าเริ่มใช้เปลืองนิดหน่อยละ จ่าย 1,000 ไปเลยขอเลือก จ่ายวันละ15แล้วกัน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะขาดแคลนสักเล็กน้อยนะ เราควรจะวางน้ำวางตรงนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวก็วางคาปิบาร่า อันนี้พวกมันอยู่ด้วยกันได้เหรอ กระต่ายกับคาปิบาร่า แต่เดี๋ยวกลัวว่าเขาจะดูแลไม่ได้ โอเค สวยงาม แล้วเราก็ไป กำจัดโซน โซนของคนดูแลสัตว์ของคนนี้ โซนเขาจะดูแลฝั่งนี้ โอเค สวยงาม การวิจัย 14 เทมโปลีน กลัวจังเลยทางรถไฟใต้ดินนี่เล่นยังไงได้ อันนี้ห้องเก็บของ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ว้าว โอ้ แพงอยู่นะ แอบราคาแรงเบาๆนะเราอ่ะ เรามีร้านน้ำปั่นใหม่ ให้หันมาทางนี้แล้วกัน โอเค ร้านบูธขายของ โอ้ my god เงินเกลี้ยงแน่ ถ้ายังเล่นผ่านอย่างนี้ต่อไป หยุดมือเดี๋ยวนี้ เงินเกลี้ยง โอ้โหเหลือ200หยุดใช้ วันนี้ดูร้อนนะ ดูจากสีนะ ไม่ค่อยเห็นมีลูกค้า VIP กลับมาเลย หรือว่าโดนจับสองอันก็ไม่มาแล้วล่ะ โอเค เขาต้องการ เขาต้องการหมู ที่ไม่ใช่หมูตัวนี้ เขาต้องการงูเพื่อแลกกับหมู เขาต้องการงูและไฮยีน่า เขาต้องการ โอเค ผมว่าเรามาทำเป็ดกันดีกว่า เติมน้ำให้มันหน่อย โอ้โห พื้นที่ใช้เยอะอยู่นะ เซตที่พนักงานเป็นคนที่ทุกคนดูแลสวนสัตว์ แล้วไปที่เนียบอสโซนให้เขาดูแลนี้ โอเค ลดภาระ รอให้พวกนี้มันผสมพันธุ์กัน โอ้ ซื้อคาปิบาร่าได้เยอะคาปิบาร่าราคาแค่นี้28เหรียญ ในชีวิตจริงมันถูกกว่านี้เลย โอ้ ซื้ออย่างนี้ได้เหรอวะ ผมอยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างหนึ่งอะ ตัวละ40,000 ถึง 50,000 บาท เรา คาปิบาร่า รายเงิน28ดอลลาร์ เท่ากับ900กว่าบาท คาปิบาร่ามันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว โอ้ค่าการวิจัยน้อยกว่าวะ ของตกแต่ง ที่กำบังของเล่น เตียงผ้าใบเทมโปลีน กำลังสนุกอยู่เลยอะนี่เราไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วล่ะ 46 นาทีเอง ขอเล่นสักชั่วโมงหนึ่งก่อน ขอแบบทำ mission เนี้ยได้ไหม สัตว์25ตัว เออ เรามีหมูตัวอะไร เรามีหมูตัวผู้ ผมอยากได้หมูตัวเมีย อ๋อ หยุดเดี๋ยวนี้ ไปที่แผนที่โลก นี่มันก็หมูตัวผู้ ผมอยากได้หมูตัวเมีย ไม่ใช่หมู หรือว่าเราผสมห่านก่อนดีวะ ห่านสองอันนี้ มันก็น่าจะเป็นคู่กัน เอาไหนมาโยนถ่ายดีวะ ย้ายตัวผู้เมียมาไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรา ใช้พลังของห่าน ผสมกัน อ๋อ ท้องอยู่เหรอ เธอท้องอยู่เหรอ ฟลัฟเฟอร์ นี่ไง น้องกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยแหละ มันมี quest อื่นไหม <laughs> quest อันนี้ดูนานอะ เป็นเจ้าของมินิมัสอย่างน้อย4คันหรือมันไม่ใช่ของราคาถูกๆนะครับ ตอนนี้ผมคงจะต้องไม่ได้ทำอะไรแล้วแหละ ก็น่าจะ AFK ไปก่อน เพราะว่าการเงินเราเริ่มร่อยหรอละ พูดตามตรงอะนะ รีบทำงานด้วยล่ะ ราคาตั๋วแพงเกินไป โอเค ถือว่ามีเงิน ว้าว เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ขอบคุณ โอ้ สิ้นอาทิตย์นี่มันแย่จริงๆ ผมรู้สึกว่ารายได้อาจจะเพิ่มขึ้น อู้ กำไรเพิ่มขึ้น โอ้ รายจ่ายเพิ่มนิดหน่อย โอ้ จ่ายหนี้สิน โอ้ สนุกใช้ได้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ขอจบไปก่อนแล้วกัน งูกับห่าน หมูกับเป็ด แต่เราไม่มีงูเนี่ย หมูกับเป็ด เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ขอจบกันแต่เท่านี้แล้วกันนะฮะ พอดีว่าผมเริ่มเบื่อแล้ว แล้วเราก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วด้วย ยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ ทุกท่านก็อย่าลืม แล้วทุกท่านก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ บ๊ายบาย